สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้ยายจะพาทุกคนนะคะ มาทำโมบายเคราฤาษีสับปะรดสีนะคะ อุปกรณ์ก็มี ตะกร้าขนมจีนค่ะ กระถางค่ะ เชือก มีด กรรไกร สายรัด เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนก็มี 1 เราก็ นำตะกร้าขนมจีนนะคะนำมาตัด ตรง ก้นของตะกร้าขนมจีนนะคะ เพื่อทำการนำกระถาง มาใส่เพื่อจะปลูกสับปะรดสีนั่นเองค่ะ วิธีการก็คือพอตัด ก้น ตะกร้าขนมจีนแล้ว เราก็นำ กระถางค่ะ ซึ่งกระถางนี้เขาจะมีรูรอบๆอยู่แล้วค่ะ บางกระถางก็จะ มีรูอยู่ประมาณ3รู บางกระถางก็2รู แต่กระถางที่ยายใช้นี้ก็จะมี6รูนะคะ ยายก็ใช้เป็นสายรัดค่ะ สายรัดคล้องไปที่ รูกระถางกับ รูของตะกร้าขนมจีนนะคะ เพื่อ ยึด ติดยึดเกาะให้กระถางเขาเกาะกับ ตะกร้าขนมจีนค่ะ วิธีการก็คือ เราจะนำสายรัดคล้องลงไป ยังมารัดไม่แน่นนะคะ แบ่งสัดส่วนให้เท่ากัน เพราะว่า กระถางที่ใช้กับตะกร้าขนมจีนนี้เขาจะมีขนาดที่ ก้นตะกร้าจะใหญ่กว่ากระถางนิดนึง แต่ก็เกือบจะพอดี เราก็กะให้เขากระถางเขาพอดีกับก้นของตะกร้าขนมจีนนะคะ คล้องสายรัด ไปให้รอบค่ะ แล้วก็ค่อยๆที่จะดึงรัดทีละนิดทีละนิดให้เขา มีขนาดที่เท่ากันไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะคะ หรือท่านใดที่ ไม่มีสายรัดก็สามารถใช้เชือกใช้ ลวดได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของ ทุกคนเลยค่ะ ยายก็จะใช้เป็นสายรัดค่ะ เพราะว่ามันง่าย เวลาเรารัด มันจะง่ายกว่าอุปกรณ์อื่น เพราะว่าสายรัดยายมีอยู่แล้วค่ะ พอได้ขนาดแล้วก็รัด ให้เขาแน่น โดยวิธีการรัดก็จะค่อยๆรัดทีละนิดนะคะ รัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ขนาดที่เท่ากัน จากนั้นก็นำเชือกมาคล้องค่ะ ยายจะคล้องเป็น3มุมนะคะ เพื่อเชือกจะใช้เป็นการแขวนค่ะ หรือท่านใดที่สะดวกใช้เป็น ลวดก็ได้ค่ะ แต่ว่ายายจะใช้เป็นเชือกค่ะ เพราะว่าเชือกเวลาเราแขวนแล้ว เขาจะมีความพลิ้ว เขาจะสามารถที่หมุนพลิ้วกว่าลวดค่ะ ยายจึงเลือกเป็นเชือกค่ะ วิธีการคล้องเชือกก็คล้องไป3มุมนะคะ โดยคล้องระหว่างกระถางกับ ตะกร้าขนมจีนนะคะ คล้องแล้วก็มัดให้แน่นเขาก็จะมีความแน่นและ ยึดติดกันจะทำให้แข็งแรง เราไม่ได้ที่จะ รัด สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็รัดเป็นทั้งกระถางแล้วก็ ตะกร้าขนมจีนเลยค่ะ เพื่อให้เขา แน่นและมีความแข็งแรงค่ะ ส่วนเชือกที่ยายใช้มันจะเป็นเชือกเขาเรียกเชือกอะไรยาย ไม่รู้จักค่ะ แต่เขาจะมีความลื่นนะคะ ยายก็จะใช้เป็น ไฟรนแล้วก็ ไฟรนแตะเพื่อไม่ให้เขาแตะปลายเขาค่ะ เพื่อไม่ให้ เขาลื่นหลุด เขาจะมีความแน่นกว่าเดิมนะคะ ยายก็จะใช้เป็นวิธีนี้ค่ะ หรือท่านใดที่สะดวกวิธีไหนก็สามารถทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป ก็จะ นำเคราฤาษีนะคะ วิธีการร้อยเคราฤาษี เคราฤาษีนี้ยายก็จะคัดมาแล้วนะคะ คัดเอาแต่ตัวที่ เส้นที่สวยค่ะ เส้นที่ไม่มีดำ ยายก็จะคัดมาแล้วค่ะ และก็คัดความยาว พอความต้องการค่ะ ถ้าท่านใดอยากได้ เคราฤาษีที่ยาวก็สามารถตัดให้ยาวได้ วิธีการคล้องก็คือยายจะใช้ ประมาณ2เส้นนะคะ ยายจะใช้ ใช้สอดลงไปในรูของตะกร้าขนมจีนนะคะ ใส่ลงไปจนถึงอีกข้อหนึ่งค่ะ ของเคราฤาษีค่ะ พอเราดึงออกมาแล้วเขาก็จะเกาะ เราไม่ต้องไปคล้องหรือว่าพัน เราสามารถ สอดลงไปให้ลึกหน่อยให้ถึงข้อของเคราฤาษีค่ะ เพื่อเขาจะได้ เกาะติด นี่ก็ดูวิธีค่ะ ก็คือดึงเข้าไปให้ลึกหน่อยค่ะ ดึงเส้นเข้าไปให้ลึกหน่อยให้ถึงข้อของอีกข้อหนึ่งของเคราฤาษีค่ะ แล้วก็ดึงออกมา เขาก็จะเกาะติดแน่นมากค่ะ ยายจะใส่ไปทุกรูเลยนะคะ ให้รอบ ตะกร้าขนมจีนเลยค่ะ เพื่อจะ ได้ เคราฤาษีที่มีความหนา สวยงามทันทีค่ะ หรือท่านใดที่ต้องการความหนา ก็สามารถเพิ่มเคราฤาษี ไปเป็น3เส้น4เส้นได้เลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะแน่นมากเลยค่ะ พอเราดึงก็จะไม่หลุด แล้ว อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเคราฤาษีเขาก็จะ เจริญเติบโตหรือยาวขึ้นมาจะทำให้เคราฤาษี หนากว่าเดิมค่ะ เราก็รวบเลยค่ะ รวบประมาณ2เส้น 3 เส้นสามารถรวบได้ตามต้องการเลยค่ะ หรือว่าจะใช้เส้นเดียวก็ได้ค่ะ แต่ยายใช้2เส้นค่ะ ถ้าอยากได้ความหนาเพิ่มก็3เส้น 4เส้นเพิ่มได้เลยค่ะ ทำแบบนี้จนรอบนะคะ ทำจนเคราฤาษีรอบ ตะกร้าขนมจีนเลยค่ะ ยายไม่ถนัดแบบนั้นยายนำมาแขวนค่ะ มาแขวนเพื่อจะเวลาเรา เสียบเคราฤาษีไป จะง่ายกว่าที่เราตั้งโต๊ะหรือว่าตั้งตะกร้าเมื่อกี้ค่ะ มัน ยายไม่ถนัดค่ะ ยายนำตะกร้ามาแขวนนะคะ แล้วก็ ทำอย่างนี้ให้รอบเลยนะคะ ต้องการหนาก็เพิ่มเคราฤาษีค่ะ หรือต้องการให้ความยาวก็เพิ่มขนาดความยาวของเคราฤาษีได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของทุกคน แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยค่ะ ในการที่เราจะปลูกเคราฤาษีให้สวยงามและทำเป็นโมบายฤาษีผสม หรือว่าทุกคนจะมีวิธีไหนที่ง่ายกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและเราไม่ต้องไปพันเคราฤาษี เราสามารถเสียบลงไปให้ลึกหน่อยแล้วก็ดึงออกมา ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พอเราปลูกเคราฤาษีได้รอบ ตะกร้าขนมจีนแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่สวยงามฟูทันทีค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปยายก็จะนำมาปลูก สับปะรดสีนะคะ วัสดุในการปลูกสับปะรดสีก็มีขุยมะพร้าวค่ะ และก็ถ่าน เพื่อนำมารองก้นกระถางค่ะ ถ่านนี้เขาจะมีความชื้นค่ะ เขาจะสามารถเก็บความชื้นได้นาน ยายเลยนำมารองก้นกระถางค่ะ เราก็ ไปเลือก สับปะรดสีกันค่ะ วันนี้ยายใช้เป็นสับปะรดสีพันธุ์อะไร ไม่รู้ค่ะ แต่เขาจะมีความสวย และไม่ใหญ่มาก ก็ไม่เล็กมากค่ะ ขนาดกลางๆ จะมีแดงๆตรงกลางนะคะ ถ้าอยู่ในแดดเขาจะออกสีแดงค่ะ สวยงาม ก็ทำการเลือก มาสัก ต้นหนึ่งนะคะ ยายก็เลือกเป็นต้นนี้นะคะ ซึ่งเขามีความสมบูรณ์และสวยมากค่ะ ก็จะมาทำการปลูกลงกระถางนะคะ เราได้สับปะรดสีมาแล้วเราก็จะมาปลูกลงกระถางเลยค่ะ ขุยมะพร้าวก็แช่น้ำอย่างน้อย2 วันนะคะ เพื่อลดสาร ที่ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตค่ะ จากนั้นเราก็นำ ถ่านค่ะนำมารองก้นกระถางเลยค่ะ ถ่านนี้ยายแช่น้ำเหมือนกันค่ะ แช่น้ำ2 วันค่ะ เพื่อให้เขาเก็บความชื้น แต่ เขามีความชื้นสูง แต่เขาจะไม่ทำให้แฉะ จะไม่มีน้ำขังนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การนำมาปลูกสับปะรดสีค่ะ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปเลยค่ะ หรือท่านใดสะดวกที่จะใช้กากมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ และถ้ามีปุ๋ยละลายช้าก็สามารถใช้ได้ ปุ๋ยคอกก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ซึ่งวันนี้ยายใช้เป็นขุยมะพร้าวและก็ผสม ปุ๋ยมาแล้วค่ะ ก็ยายก็ทำการปลูกเลยค่ะ โดยการใส่ขุยมะพร้าวให้แน่นนะคะ แล้วก็เจาะรูนำร่องค่ะ เพื่อจะนำสับปะรดสีลงปลูกค่ะ สับปะรดสีที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ เราก็นำลงปลูกเลยค่ะ ซึ่งสับปะรดนี้คือเขามีความแข็งแรงและเขามีรากอยู่แล้วค่ะ เราแค่นำ ไปวางลงในกระถางที่เราเตรียมไว้ที่มีขุยมะพร้าวหรือว่ากากมะพร้าวก็สามารถใช้ได้ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็กดขุยมะพร้าวให้แน่นนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ โมบายเคราฤาษี สับปะรดสีที่สวยงามแล้วค่ะนำไปประดับบ้านเรือน ตกแต่งให้สวยงาม ทุกคนสามารถนำไปทำได้นะคะ เราจะได้มี โมบายหรือเคราฤาษี ที่สวยงามค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ